สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Shutter ครับผมพบกับผมครับคเนศคอนเน่คันเองนะครับ สำหรับตอนนี้ครับ จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดกล้องนั่นเองครับแน่นอนครับเมื่อเพื่อนๆออกไปใช้งานกล้องถ่ายรูปนะครับ ต้องมีบ้างที่มีการเปลี่ยนเลนส์นะครับ บางครั้งครับหน้าเลนส์หรือว่าข้างในกล้องนะครับ ก็อาจจะมีรอยมีคราบฝุ่นนั่นเอง ในตอนนี้ครับผมก็จะมาแนะนำการทำความสะอาดกล้องนั่นเองครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะมาทำความสะอาดกล้องกันนะครับ โดยอันดับแรกส่วนที่สัมผัสฝุ่นเยอะที่สุดนะครับ ก็จะหนีพ้นก็คือหน้าเลนส์นั่นเองครับ เริ่มจากการถอดฮูดออกนะครับ จะเห็นว่านะครับนี่ครับฝุ่นนะครับเต็มหน้าเลนส์เลยนะครับผม เพราะ ทั้งสภาพแวดล้อมลมนะครับ ฝุ่นเยอะแยะมากมายภายนอกเข้ามาโอเคครับ เมื่อเห็นอย่างนี้นะครับ การแก้ปัญหาก็คือมีทั้งหมด2วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกครับ ใช้ตัวนี้ครับ เลนเพนนั่นเองครับ เป็นปากกาทำความสะอาดหน้าเลนส์นะครับ ต่อมาครับ เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ ตัวนี้ ทำความสะอาดได้2วิธีเลยนะครับ อันดับแรกผมจะสาธิตการทำความสะอาดด้วยเลนเพนก่อนนะครับ เลนเพนตัวนี้นะครับมี2ด้านด้วยกันนะครับ ก็คือด้านที่เป็นแปรง แล้วก็ด้านที่ไว้ใช้สำหรับทำความสะอาดหน้าเลนส์นะครับ จะเห็นว่าปลายเนี่ยโค้งมนนะครับสำหรับรองรับหน้าเลนส์นั่นเองนะครับ วิธีการใช้นะครับง่ายมากครับ เพียงแค่เปิดฝานะครับ แล้วก็ เลนเพนนะครับวนไปครับผม ตอนนี้ครับวนไปครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้หน้าเลนส์ที่มีความสะอาดใสนะครับ ตรงนี้ครับข้อดีของเลนเพนมีความสะดวกมากมายครับ เราไม่จำเป็นต้องพกผ้าผืนใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะครับโอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับ เวลาเราทำงานข้างนอกนะครับ เมื่อเกิดสิ่งสกปรกนะครับ ก็หยิบแค่ตัวนี้ขึ้นมาเป็นเลนเพนปากกา แล้วก็เช็ดหน้าเลนส์นะครับ ก็จะให้หน้าเลนส์ที่สะอาดมาก โอเค แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนไม่มีตัวนี้นะครับ ก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ได้ เช็ดครับหมุนเป็นวงกลมนะครับ ก้นหอยเข้าไปหน้าเลนส์ เรียบร้อยครับ หน้าเลนส์ใสสะอาด โอเคครับ ส่วนถัดมาการทำความสะอาดก็คือการทำความสะอาดรอบกล้องนั่นเองครับ เรียบร้อยครับ ส่วนต่อมาครับ บางครั้งนะครับ อาการมีการเปลี่ยนเลนส์นะครับ ฝุ่นอาจจะเข้าไปข้างในได้นะครับ ก็ทำความสะอาดข้างหลังด้วยครับ รอยนิ้วมือนะครับ เช็ดเมาส์ให้สะอาดครับ ใส่กับที่เดิม โอเค เรียบร้อยครับ เพื่อนทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับเวลาใช้กล้องเสร็จแล้วนะครับหมั่นเช็ดทำความสะอาดนะครับกล้องจะได้อยู่คู่เรามานานๆสะอาดสดใสนะครับเวลาถ่ายย้อนแสงนะครับก็จะไม่มี ฝุ่นมารบกวนนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับตอนนี้ก็คือขอฝากในเรื่องของการทำความสะอาดกล้องไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ